ต่อและส่งออกนะคะแล้วคิดว่าที่นำเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ส่งออกกลับไปที่จีนหรือว่าที่อาเซียนเท่านั้นนะคะอาจจะเป็นตลาดอื่นๆด้วยเพราะว่าความได้เปรียบของจีนก็คือเขาจะผลิตได้ค่อนข้างจำนวนมากนะคะเพราะฉะนั้นราคาก็จะถูกถ้าเราเทียบกับแหล่งอื่นว่างั้นเถอะนะท่านจะเห็นได้เลยว่าเป็นสินค้าขั้นกลางแทบจะทั้งนั้นเลยนะคะเป็นเรื่องของเครื่องโทรศัพท์ไร้สายเครื่องประมวลผลส่วนประกอบเครื่องจักรอะไรเงี้ยส่วนประกอบวิทยุอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเขาเป็นแหล่งวัตถุดิบที่ค่อนข้าง มีเขาเรียกว่าราคาถูกอะค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสิทธิประโยชน์ นะคะในเรื่องของการใช้สิทธิประโยชน์ภายใต้ FTA เนี่ย ที่ประเทศไทยไปทำไว้นะคะ ท่านจะเห็นได้เลยว่าจากตัวเลขนะคะว่าของจีนเนี่ยจะใช้ สิทธิประโยชน์นะคะภายใต้กรอบ FTA ที่เราทำระหว่างกันเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ สูงถึง 85% นะคะถ้าในปี 57 ที่ท่านเห็นนะคะแต่ในขณะที่กรอบอื่นๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณหลัก 70 นะคะยกเว้นของออสเตรเลียของออสเตรเลียนี่ไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะว่าทำไมมันถึงสูงขนาดนั้นนะคะเพราะว่าการทำ FTA กับออสเตรเลียเนี่ยสินค้าลดเป็นศูนย์เนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะซึ่งตรงข้ามกับจีนจีนในสินค้าเกษตรเนี่ยยังมีภาษีค่อนข้างสูงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นการใช้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามันลดภาษีไม่มากผู้ประกอบการคำนวณดูแล้วมันไม่คุ้มอะไรนั่นก็อาจจะไม่มาขอใช้สิทธิประโยชน์อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็ต้องคำนวณถึงความคุ้มค่าของการที่เราจะมาขอหรือว่ามาติดต่อกับภาครัฐด้วยนะคะทีนี้ในส่วนของปี 58 ตัวเลขจนถึงเดือนเมษาจีนก็ยังสูงอยู่นะคะก็คืออยู่ที่ประมาณ 84% ซึ่งหมายความว่าสินค้าที่ส่งออกไปนะคะส่วนใหญ่ผู้ประกอบการที่ ส่งของไปจีนเนี่ยจะใช้สิทธิประโยชน์ภายใต้อาเซียนจีนค่อนข้าง แทบจะ ค่อนข้างสูงว่างั้นเถอะนะคะเพราะตัวเลขมันก็โชว์อยู่แล้วนะคะ อันนี้ของ การใช้สิทธิประโยชน์นะภายใต้อาเซียนจีนตั้งแต่ปี 57 นะคะท่านก็ดูตัวเลขนะคะที่ดิฉันเกริ่นไว้เมื่อกี้ว่าอยู่ในระดับ 80% ขึ้นนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณภาคเอกชนนะคะว่าท่านได้ศึกษาตัวนี้แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จาก ความตกลงจริงๆที่ภาครัฐไปทำไปจริงๆนะคะ ส่วนอีก 20% เนี่ยถึงแม้จะเป็นแค่เพียง 20% เราในฐานะกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเราก็อยากให้ท่านมาใช้ให้เต็มร้อยนะคะเพราะว่าอันนี้คือสิทธิประโยชน์ที่ภาคเอกชนควรจะได้รับนะคะเพราะว่าในการค้าการขายปัจจุบันในการแข่งขันในด้านอื่นๆเนี่ยมันก็มีสูงพอแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีสิทธิประโยชน์อะไรเนี่ยท่านก็ควรจะใช้ประโยชน์จากตรงนั้นนะคะถ้าไม่เข้าใจหรือว่าไม่รู้ว่าขั้นตอนเป็นยังไงเนี่ยท่านก็สามารถไปสอบถามเราที่กรมคือยกหูโทรศัพท์ไปก็ได้หรือว่าจะเข้าไปพบกับทางเราก็ได้นะคะอันนี้เราจะให้ความสำคัญนะคะ